เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราจะมาดูฟองน้ำของ WAXY นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดู พวก EP ฟองน้ำนะครับ ผมเคยรีวิวของ แม็กไกวไว้นะครับ ไปดูได้นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นของ WAXY นะครับ เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีไมโครเทคนะ ฟองน้ำคุณภาพ สูงนะครับสำหรับใช้ล้างรถนะ เหนียวนุ่ม ยืดหยุ่นสูง คงรูป ขณะล้างรถไม่ฉีกขาดง่ายนะ โอเค ผิวออกแบบมาพิเศษมีรูพุนทั้งเล็กและใหญ่ช่วยป้องกันเศษหินดินทรายนะครับ ทนต่อการใช้งาน โอเค ฟองน้ำก้อนหนึ่งก็ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ สำหรับคนงบน้อยนี่ก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่นะ ก็ลองดูครับ ของแม็กไกวเนี่ย ผมพูดถึงหน่อยนะครับ แม็กไกวเนี่ยทนทานนะครับ คือผมตั้งแต่ผมรีวิวผมก็ใช้มานานมากแล้วนะ ยังไม่ซีดเลย ยังใช้ดียังแน่นยังนุ่มยังเหนียวเลย นะครับ นี่แต่นี้ก็เป็นอย่างนี้ โอ้ feeling feeling ดีนะ เด้งดีว่ะ เห็นปะ เนื้อดี เนื้อดี นะ แต่ผมว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยเนื้อสัมผัสผมว่าเหมือน มันก็นุ่มอยู่นะ แต่เหมือนแม็กไกวจะ ผมชอบแม็กไกวมากกว่านะ ดูจากเนื้อสัมผัส นะครับ แต่ว่าความแน่นตัวนี้ก็ใช้ได้นะ ราคามันไล่ๆกันนะครับ อาจจะคนละเทคโนโลยีแต่มันก็คืนตัวเร็วนะ ดูดิ มีลมด้วย คือ น่าจะซับน้ำได้ดีเลยแหละ นะ ซับฟองซับน้ำได้ดีนะครับ ฟองน้ำแบบนี้ เนี่ยที่เขาบอกว่ามันเป็น รูเล็กรูใหญ่เนี่ย ก็คือว่าพวกเนี้ยเวลาเราถูไปบางทีเศษหินดินทรายอ่ะ ถ้าฟองน้ำมันไม่เก็บใช่ไหมครับ มันก็จะเวลาเราถูปุ๊บ มันก็จะขูดกับสีรถ แล้วเราก็ถูถูถูมันก็ยิ่งเป็นรอยนะครับ แต่ถ้ามันมีช่องพวกเนี้ย มันก็เวลาเราถูไปมันก็จะเก็บเข้าไปในซอกพวกนี้นะครับ แล้วเราก็ไปขยี้ขยำในถังโฟม อีกครั้งหนึ่ง นะ มันก็จะร่วงลงไปในถัง ไปตกอยู่ก้นถัง เราก็เอาน้ำยาชุดใหม่ขึ้นไปล้าง เฮ้ย จามจังเลย ใครนินทาวะ <laughs> เนื้อก็ประมาณนี้ ใครชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับเนื้อประมาณนี้ อันนี้คงไม่ต้องจุ่มน้ำให้ดูแล้วมั้งนะครับเนาะ นี่บีบดูดิ ซึมตัวดี ซึมตัวดี ใช้ได้เลยอ่ะ นะเดี๋ยวคราวหน้าจะมีตัวไหนมาถ่ายให้ดูเดี๋ยวก็รอชมกันได้นะครับอันนี้ของ WAXY นะเนื้อก็โอเคเผื่อใครอยากดูงานจริงนะผมก็ถ่ายให้ดูนะ งานจริงก็เป็นอย่างนี้ เนื้อแบบ ใกล้ๆเลย ประมาณนี้ ครับ